ลุงเชยไม่เคยเปื่อย มีคนเจอดีอยู่เรื่อย ที่วัดมะกอก
คุณตาเชยตัวจริงคือสูงมาก แต่ว่าโครงหน้าจะเล็กหน่อยนะคะ แล้วก็มีการแต่งตัว
เมื่อปี 2434 ทางวัดมะกอกได้มีการทำพิธีล้างป่าช้าและพบร่างนี้เข้านะคะ ซึ่งไม่มีการเน่าเปื่อยเลย บางคนก็เชื่อว่าลุงเชยอาจจะเป็นทหารโบราณค่ะ เพราะมีความสูงถึง 2 เมตร
ร่างของคุณตาเชยนะคะ ถูกตั้งไว้ให้เราได้พิจารณาใกล้มากๆว่าสุดท้ายแล้วพอเราจากโลกนี้ไปนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่เราสามารถเอาไปได้
ลุงเชยจากไปแล้ว แต่ก็มีของมากมายที่ไม่สามารถเอาไปได้ ก็เลยมีผู้หวังดีมาเอาของไปใช้ค่ะ สุดท้ายต้องรีบเอากลับมาคืน เพราะว่าลุงเชยตามไปทวงถึงที่
ว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีตู้กระจกมีคนมาขอ แล้วก็ได้โชคลาภก็เลยมาแก้บนทำให้คุณตาเชยมีตู้กระจกแบบนี้นะคะ เป็นการมาไหว้ที่รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่สายตาคู่เดียวที่จับจ้องเรา
วัดมะกอกคือชื่อเก่านะคะ ปัจจุบันชื่อวัดอภัยทายาราม เดินจากอนุสาวรีย์ชัยประมาณ 10 นาทีก็ถึงค่ะ ใครดูคลิปนี้จบพิมพ์คำว่าโชคดีขอให้ลุงเชยไปให้โชคถึงที่เลยนะคะ